เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยาของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ 4 ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็มาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรกโจทย์ถามว่าพืชชนิดหนึ่งมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Tinospora siamensis Forman จากประโยคข้างต้นข้อมูลในข้อใดบ้างเป็นข้อมูลที่มีความเป็นไปได้ค่ะ และโจทย์ก็ให้กอไก่ถึงงองูมานะ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่ากอไก่ถึงงองูเนี่ยมีข้อมูลอะไรที่มีความเป็นไปได้บ้าง มาเริ่มที่กอไก่กันเลยค่ะ เขาบอกว่าพืชชนิดนี้จัดอยู่ในสกุล Tinospora siamensis ขอไข่เขาบอกว่า พืชชนิดนี้มีชื่อสปีชีส์ว่า siamensis คอควายเขาบอกว่าพืชชนิดนี้พบครั้งแรกในประเทศไทย และงองูเขาบอกว่าฟอร์แมนอาจเป็นผู้ที่พบพืชชนิดนี้เป็นคนแรกของโลก และแต่ละ choice นะคะ choice 1ถึง choice 5เนี่ยเขาก็ มีการกำหนดมาเนื้อว่าข้อความ ไหนที่มีความเป็นไปได้ก็มีกอไก่ขอไข่คอควายงองูสลับกันไปนะคะ ทีนี้เรามาดูโจทย์กันนิดนึง โจทย์เนี่ยเขาพูดถึงชื่อวิทยาศาสตร์ใช่ไหม เราก็ต้องมาดูก่อนว่า ชื่อวิทยาศาสตร์เนี่ยมัน มีข้อมูลอะไรที่เราควรรู้เกี่ยวกับมันบ้างเนอะ ก่อนอื่นเนี่ย พี่จะพาไปรู้จักกับชื่อของสิ่งมีชีวิตกันก่อน ชื่อของสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะสามารถแบ่งออกได้เป็น3ระบบหลักนะคะ ระบบแรกเนี่ยก็คือชื่อพื้นเมืองนั่นเอง ชื่อพื้นเมืองเนี่ยเป็นยังไงก็คือเป็นชื่อที่ใช้ภาษาท้องถิ่นในการเรียกชื่อสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆเลย ซึ่งเราก็ส่วนใหญ่เราจะไม่นำมาเรียกชื่อในทางวิทยาศาสตร์นะคะจะเป็นชื่อที่แต่ละภูมิภาคเขาใช้เรียกสิ่งมีชีวิตนั้นๆ และระบบที่2ก็คือชื่อสามัญนั่นเองค่ะ ชื่อสามัญเนี่ยก็จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษของสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆ อย่างเช่นก็เรียกว่ามนุษย์ เรียกว่าสุนัข ก็คือ human dog อะไรอย่างเงี้ย เรียกว่าชื่อสามัญ ส่วนระบบที่3นะคะ ก็คือชื่อวิทยาศาสตร์ ซึ่งชื่อวิทยาศาสตร์เนี่ยที่ เราพูดถึงในโจทย์ข้อนี้นะคะ ชื่อวิทยาศาสตร์เนี่ยจะเป็นชื่อสากลที่ใช้ในการเรียกสิ่งมีชีวิต เพื่อแก้ปัญหาการสับสนจากชื่อพื้นเมืองและชื่อสามัญนั่นเอง ซึ่งชื่อวิทยาศาสตร์นั่นแหละจะทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถเข้าใจตรงกันได้นะคะว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้คือ ระบุ specific เป็นแบบนี้แบบนี้นั่นเอง สรุปแล้วก็คือชื่อวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเอาไว้ระบุว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ เป็น มีความแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆยังไง เพื่อป้องกันการสับสนของการใช้ชื่อพื้นเมืองและชื่อสามัญซ้ำกันนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูหลักการในการตั้งชื่อวิทยาศาสตร์กันดีกว่า หลักการในการตั้งชื่อวิทยาศาสตร์นะคะ ข้อแรกก็คือ เราจะใช้ชื่อวิทยาศาสตร์เป็นภาษาละตินค่ะ สาเหตุที่เราใช้ภาษาละตินเพราะอะไร เพราะว่าภาษาละตินเนี่ยเป็นภาษาที่ตายแล้ว คือมันจะไม่มีการพัฒนาหรือว่าเปลี่ยนรูปแบบของภาษาไป เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ภาษาละตินเนี่ยเราก็จะสามารถเข้าใจตรงกันได้ มันจะไม่มีการพัฒนา ไม่มีการเปลี่ยนรูปแบบของภาษา เพราะว่ามันเป็นภาษาที่ไม่มีคนใช้อยู่แล้วในปัจจุบันนะคะ ต่อมา หลักข้อที่2ก็คือ ชื่อวิทยาศาสตร์เนี่ยจะตั้งตามหลัก binomial nomenclature ของ Linnaeus ค่ะ แล้วหลัก binomial nomenclature เนี่ยมันเป็นยังไง binomial nomenclature เนี่ยก็คือเขาจะตั้งชื่อแรก เป็นชื่อ genus หรือภาษาไทยก็คือ genus เนี่ยแปลว่าสกุลนั่นเอง แปลเป็นภาษาไทยว่าสกุลนะคะ genus ส่วน ชื่อหลังเนี่ย จะเป็นชื่อระบุสปีชีส์ค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ชื่อที่โจทย์ให้มาเนี่ย Tinospora siamensis Forman เนี่ย ชื่อ genus ก็คือ Tinospora ใช่ไหม ส่วนชื่อที่ระบุสปีชีส์เนี่ยก็คือ Tinospora siamensis ก็คือรวมชื่อหลังเข้าไปด้วย ก็จะเป็นการระบุสปีชีส์ของสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะคะ ก็จบไปแล้วกับหลักการข้อที่2เรามาดูข้อที่3นะคะ ข้อที่3เนี่ยเขาบอกว่าชื่อของ genus พยัญชนะตัวแรกเนี่ยจะต้องขึ้นต้นด้วยอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ ในขณะที่ชื่อที่ระบุชนิดหรือระบุสปีชีส์เนี่ยจะต้องใช้อักษรตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะคะ ก็อย่างตัวอย่างโจทย์ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเห็นว่า ชื่อ genus ที่เป็นชื่อแรกเนี่ยเขาจะขึ้นต้นด้วยอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ถูกไหมแล้วก็ชื่อที่ระบุสปีชีส์คือหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นตัวเล็กหมดเลย แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะเวลาพิมพ์เนี่ยหรือเวลาเขียนเนี่ยเราจะต้องเขียนด้วยตัวเอียงหรือถ้าไม่เขียนด้วยตัวเอียงเราจะต้องขีดเส้นใต้ค่ะสมมุติยกตัวอย่างอันนี้ที่พี่เขียนมานะเราจะต้องขีดเส้นใต้แบบนี้แล้วก็ เราก็เว้นตรงที่ไม่มีตัวอักษรไปเนอะแล้วก็ขีดเส้นใต้อีกอันนึงอันนี้เป็นหลักการในการ พิมพ์หรือว่าเขียนชื่อวิทยาศาสตร์เลยถ้าไม่เขียนตัวเอียงก็ต้องขีดเส้นใต้นะคะ ต่อมา หลักการข้อที่4นะคะ ชื่อที่ถูกต้องของสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งๆเนี่ยจะมีเพียงชื่อเดียวเท่านั้นก็คือตั้งเป็นชื่อแรกแล้วก็ เป็นชื่อสปีชีส์แบบเมื่อกี้นั่นเอง แล้วก็ หลักการในการตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือ ถ้าเราทราบชื่อผู้ตั้งชื่อเนี่ยจะต้องลงชื่อของผู้ตั้งชื่อด้วยตัวพิมพ์ธรรมดาขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ด้วยโดยไม่ต้องเอียงหรือขีดเส้นใต้ค่ะ ยกตัวอย่าง ชื่อที่โจทย์ให้มานะคะก็คือ Foreman ก็คือ Foreman เนี่ยเขาเป็นผู้ที่ตั้งชื่อสิ่งมีชีวิตชนิดนี้เราก็พิมพ์ด้วยตัวพิมพ์ขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าในเนี้ยพิมพ์ผิดไปนิดนึงก็คือเขาพิมพ์ตัวเอียงด้วย จริงๆเราไม่ต้องเอียงนะคะ ไม่ต้องเอียงชื่อผู้ตั้งชื่อ หรือไม่ต้องขีดเส้นใต้ด้วย นอกจากนี้หลักการอีกข้อหนึ่งก็คือถ้าเราทราบปีที่มีการตีพิมพ์ผลงานการค้นพบเนี่ยเราต้องใส่ลงไปด้วย สมมุตินะพี่สมมุติว่า ฟอร์แมนสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ค้นพบโดยฟอร์แมนในปี 2020 เนี่ยเราก็ใส่ไปเลย พี่ขอ เขียนต่อจากตรงนี้นะคะยกตัวอย่างจากตรงนี้เลยเราก็เขียน Tinospora siamensis Forman ชื่อผู้ก่อตั้งขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่โดยไม่ต้องเอียงหรือขีดเส้นใต้แล้วก็ ใส่จุลภาคตามแล้วต่อด้วยปีที่ค้นพบสมมุติค้นพบปี 2020 ก็เขียนแบบนี้ไปเลย ทั้งหมดนี้นะคะทั้ง 5 ข้อเป็นหลักการการตั้งชื่อวิทยาศาสตร์นั่นเองตอนนี้น้องๆก็ได้รู้เกี่ยวกับหลักการการตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ไปแล้วเราก็ย้อนกลับไปดูโจทย์กันดีกว่าค่ะ โจทย์เนี่ยเขาถามว่าข้อมูลในกอไก่ถึงงองูเนี่ยข้อไหนบ้างที่มีความเป็นไปได้ เรามาดูกันทีละข้อกันเลยดีกว่า ข้อแรกเขาบอกว่าพืชชนิดนี้จัดอยู่ในสกุลทีโนสปอราสยามเมนซิส เมื่อกี้พี่บอกไปแล้วว่า ชื่อสกุลเนี่ยชื่อที่บ่งบอกถึงสกุลก็คือชื่อแรกใช่ไหมอย่างกรณีนี้ก็คือ แค่ทีโนสปอราเท่านั้นที่บ่งบอกถึงสกุลแต่ว่าข้อเนี้ยเขาบอกว่าทั้งทีโนสปอราสยามเมนซิส ทั้งประโยคนี้เลยอะจัดเป็นชื่อสกุลเพราะฉะนั้น ข้อกอไก่ก็เลยผิดนั่นเองค่ะ ต่อมาขอไข่เขาบอกว่าพืชชนิดนี้มีชื่อสปีชีส์ว่าสยามเมนซิส แต่จริงๆแล้วเมื่อกี้พี่บอกไปแล้วว่าชื่อที่ระบุสปีชีส์เนี่ยก็คือเราต้องรวมชื่อแรกไปด้วยเนอะก็คือต้องเป็นทีโนสปอราสยามเมนซิสไม่ใช่แค่สยามเมนซิสเฉยๆเพราะฉะนั้นขอไข่ก็เลยผิดด้วยนั่นเอง ต่อมาคอควายเขาบอกว่าพืชชนิดนี้พบครั้งแรกในประเทศไทย คือ สิ่งมีชีวิตชนิดนี้มีชื่อว่าสยามเมนซิสใช่ไหมแล้วส่วนใหญ่เนี่ย การตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ของสิ่งมีชีวิตเขาก็ มักจะตั้งชื่อตาม สถานที่ที่ค้นพบด้วยอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นพอมีคำว่าสยามเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่พืชชนิดนี้จะพบครั้งแรกในประเทศไทยนั่นเองดังนั้นคอควายก็เลยมีความเป็นไปได้นะคะ ต่อมางองูบอกว่าฟอร์แมนอาจเป็นผู้ที่พบพืชชนิดนี้เป็นคนแรกของโลกก็คือตรงตามหลักที่พี่บอกไปเลยว่า เขาจะเขียนชื่อผู้ตั้งชื่อเนี่ยผู้ตั้งชื่อหรือผู้ค้นพบต่อท้ายชื่อวิทยาศาสตร์นั้นๆเพราะฉะนั้นงองูเนี่ยก็เลยมีความเป็นไปได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ข้อสรุปแล้วว่าข้อมูลที่มีความเป็นไปได้เนี่ยก็คือช้อยคอควายและงองูนั่นเอง ซึ่งมันก็ตรงกับข้อ3เนื้อคอควายกับงองูเพราะฉะนั้นข้อ1เลยตอบช้อยข้อ3นั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้ดีก็ดูวนไป ไอติมรสใหม่ต้องวนไปชิม โห เยอะแยะเลย